สวัสดีครับหลายคนอยากรู้ว่าดรอป r i d g e คืออะไรสร้างรายได้แบบไหนวันนี้มิสเตอร์ดรอปริจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับดรอป r i d g e คือแอปช้อปปิ้งสร้างรายได้มีสินค้าหมวดหมู่สุขภาพความงามเครื่องสำอางรวมไว้หลากหลายแบรนด์ที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวเริ่มต้นได้ง่ายๆเพียงเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วติดตั้งลงทะเบียน เสร็จแล้วใส่โค้ดผู้แนะนำให้เรียบร้อยคุณจะได้คูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้ามูลค่ารวม300บาทหลังจากนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นเพียงลูกค้าหรือคุณต้องการสร้างรายได้ถ้าเป็นเพียงลูกค้าคุณสามารถช้อปปิ้งสินค้าในแอปพลิเคชันได้เลย ถ้าหากคุณต้องการเข้ามาเพื่อสร้างรายได้คุณแค่อัปเกรด ID ให้เป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์เพื่อเข้ามาช่วยแอปในการทำการตลาดขยายยูทเซอร์วิธีการอัปเกรด ID เป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ให้คุณช้อปปิ้งสินค้าชุดอัปเกรดเริ่มต้นหนึ่งชิ้นเท่านั้นคุณก็จะมีลิงก์โค้ดส่วนตัวเพื่อสร้างรายได้วิธีการสร้างรายได้ให้คุณทำการโปรโมตหรือโฆษณาให้เพื่อนโหลดแอปดรอปบิชพร้อมกรอกโค้ดส่วนตัวของคุณ ระบบจะรู้อัตโนมัติว่าคุณคือผู้โปรโมตพอเพื่อนกดเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอปคุณก็จะมีรายได้เข้ามาทันทีตำแหน่งในการสร้างรายได้ในระบบ d ด p l ลิชจะมีด้วยกัน3ตำแหน่ง 1. ตำแหน่งพาร์ทเนอร์ 2. ตำแหน่ง CEO 3. ตำแหน่งดีโตัวอย่างการสร้างรายได้ของแต่ละตำแหน่งเริ่มต้นที่ตำแหน่งพาร์ทเนอร สมมุติว่าคุณเป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้300บาทและถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ทั้งหมด10คนคุณจะมีรายได้ทั้งหมด3 0 0 0บาทถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นแนะนำให้คุณเลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่งซ e o เพราะทีมขายของคุณจะเพิ่มมากขึ้นเงื่อนไขจะมีดังนี้ ให้คุณและทีมงานช่วยกันสร้างทีมขายที่เป็นพาร์ทเนอร์ให้ครบ30คนรวมตัวคุณเองโดยอย่างน้อยจะต้องมี10คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น CEO ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง CEO ถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้600บาท ถ้าภายใต้ทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นพาร์ทเนอร์ของคุณจะมีรายได้300บาทส่วนคุณจะมีรายได้ค่าสอนงาน300บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและกรณีทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นซ e อเหมือนกันกับคุณถ้าภายใต้ทีมงานซ e อของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้น คุณจะมีรายได้10บาท ต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกแนะนำให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง B.O เงื่อนไขจะมีดังนี้ในทีมขายของคุณจะต้องมีตำแหน่ง C.E.O ทั้งหมด8คนรวมตัวคุณเองโดยอย่างน้อยจะต้องมี3คนที่มาจากการขายโดยตรงของคุณและจะต้องมีจำนวนพาร์ทเนอร์ในทีมทั้งหมดครบ300คนตัวคุณก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเป็น B.O ตัวอย่างการสร้างรายได้ของตำแหน่ง B.O. ถ้าคุณขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์หนึ่งชิ้นด้วยตัวคุณเองคุณจะมีรายได้800บาทถ้าภายใต้ทีมงานพาร์ทเนอร์ของคุณ มีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นพาร์ทเนอร์ของคุณจะมีไรายได้300บาทส่วนคุณจะมีไรายได้ค่าสอนงาน500บาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนกรณีพาร์ทเนอร์ของคุณเลียนตำแหน่งเป็น CEO อถ้าภายใต้ทีมงานซ e อของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้น CEO อของคุณจะมีไรายได้600บาทส่วนคุณจะมีไรายได้ค่าสอนงาน200บาท ต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและกรณีทีมงาน CEO ของคุณเปลี่ยนตำแหน่งเป็น B.O. เหมือนกันกันกบคุณถ้าภายใต้ทีมงาน B.O. ของคุณมีการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่เกิดขึ้นคุณจะมีไรายได้30บบาทต่อการขายสินค้าให้กับพาร์ทเนอร์ใหม่ทุกคนและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น คุณยังสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้แบบเรียลไทม์โดยเข้าไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเพิ่มบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยแล้วกดถอนเงินได้เลยรายได้จะมีการหักค่าธรรมเนียมในการถอน35บาทและหักภาษีณที่จ่าย3%นำส่งสัรพากรณถูกต้องตามกฎหมายโอ้โหเห็นไหมล่ะครับแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถสร้างไรายได้ง่ายๆกับแอป DropList ได้แล้ว อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาสร้างรายได้ผ่านมือถือด้วยกันนะครับ